ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆ ท่านเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel เนาะค่ะ มื้อนี้เดินทางมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านดอนขาม ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมานำกันกับทางช่องมาวินสองคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาสองคนนะคะ ค่ะ กะสวัสดี FC บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้สิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เป็นงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นี่เนาะค่ะ กะขอให้ FC ทุกๆ ท่านโชคดี ร่ำๆ รวยๆ กับการมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ พร้อมทั้งมาวิน Channel บ่ว่าสิเป็นทีมงานเนาะค่ะ หนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ ขอโชคลาภ วันนี้มาตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาในรูปแบบกลางวันเนาะค่ะ มาฮอดศาลก็มาบ่มีผู้ใดอยู่นี่เนาะค่ะ ก็แต่ว่าเห็นยายเฒ่าอยู่ผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่เฝ้าศาลปู่อยู่นี่ตอนกลางวันเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันฮ้อนมันอ้าวอยู่ในบ้าน ลูกหลานก็เลยมาส่งไว้อยู่ ณ สถานที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่ามื้อนี้ก็ FC เดินทางมาหาปู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ตั้งแต่เช้าทันยันสายเนาะค่ะเนาะ ก็มี FC ได้มากราบไหว้ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามากราบไหว้กับปู่เนาะค่ะ มาขอพรนำปู่ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ มาฮอดมาถึงบริเวณหน้าศาลปู่ขุนหาญแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็แดดฮ้อน แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่มีลม ลมกับลมแดดเนาะค่ะท่านผู้ชม เวลาพัดผ่านเข้ามานี่จนว่าออกฮ้อนหนาเลย มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ บริเวณรอบๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม ทางเข้ามา ก็ถมที่ จากสระถ้าท่านใด FC ท่านใดที่เดินทางเคยเดินทางมาหาปู่มากราบไหว้ปู่ก็สิรู้เนาะค่ะว่า ทางเข้ามานี่ ก่อนสิฮอดเลี้ยวขวาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็สิมีสระน้ำสิมีสางเนาะค่ะว่าง่ายๆก็มีสางปลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้ถมที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นถนน แต่ก่อนนี่ก็สิมี ด้าน ซ้ายมือ ด้านซ้ายนี่เนาะค่ะฝั่งติดกับไปที่เพิ่นหว่านข้าวแล้วเนี่ย ก็สิเป็นทางเก่าเข้ามาแต่ว่าด้านขวามือเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็สิเฮ็ดถนนอีกเลนหนึ่งเข้ามาให้มันรถสวนกันได้เนาะค่ะสองทางสองถนนเป็นสองเลนเนาะค่ะเลนนี้เข้ามาก็ได้ออกไปก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมให้รถสวนกันได้เนาะค่ะ กะบริเวณรอบๆเพิ่นก็ได้ หว่านข้าวหว่านน้ำกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะข้าวเพิ่นเกิดแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่บริเวณหน้าศาลปู่รอบๆศาลปู่ก็คือเขาเจ้าหว่านข้าวหว่านน้ำกัน ทางบ่ทันหว่านก็มีกำลังไถอยู่พุ่น เนาะค่ะท่านผู้ชม บริเวณรอบๆมื้อนี้อากาศก็ร้อนลม ก็ลมแดดเนาะค่ะท่านผู้ชม หว่านข้าวแล้วบ่รู้ว่าฝนสิได้ตกลงมาบ่นี่ แต่ว่าเป็นมีขี้ฝ้ามีก้อนเมฆเหมือนคล้ายๆก้อนฝนแต่ว่าบ่รู้ว่า ลมสิพัดผ่านพัดก้อนฝนไปหรือว่า สิพัดฝนให้มาตกเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมาก็ได้เอารถบ่าวแพ็กมาเนาะค่ะเนาะ มากับทางช่องมาวินก็ได้รถบ่าวแพ็กมาเพราะว่าบ่าวแพ็กเพิ่นเอารถคันกระบะของมาวินไป อุบลเนาะค่ะเพิ่นก็ขนของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นครูศิลปะเพิ่นก็ขนภาพวาดขนหยังไป เพราะว่ารถคันนี้ของเพิ่นเพิ่นขนบ่ได้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะทะเบียนรถบ่าวแพ็กนะคะ4ขอไข่ชอฉิงแล้วก็6690ท่านผู้ชม6690งวดที่แล้วบ่าวแพ็กเพิ่นก็ได้แน่นิดหน่อยพอได้ปนเพิ่นว่า90 9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่าวแพ็กเพิ่นก็ได้ปนรถคันนี้ก็ ค้ำคูณอยู่ค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่บ่าวแพ็กเพิ่นได้มาเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำตลอดเนาะค่ะเนาะ6690แม่ย่านางเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเรื่อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะแดดแห้ง เข้าไปศาลปู่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็โอ้ยแดดคัก นี่เนาะค่ะ ก็คือ มี FC ผู้เพิ่นใจดีใจ งามเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาถวายโซลาร์เซลล์2ต้นเนาะค่ะ ถวายไฟแสงส่องสว่างให้กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ส่องมาหาศาลปู่เนาะค่ะเนาะ โซลาร์เซลล์2ต้นก็ขอบพระคุณ FC ที่มีใจบุญเป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะเนาะที่มารวม ถวาย ไฟส่องสว่างก็ขอให้ FC ผู้เพิ่นใจบุญก็ให้ ชีวิตครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พ้อกับแสงสว่าง ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีแต่แสงสว่างอยู่ใน เนาะค่ะก็ขอให้ครอบครัวของเพิ่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เฮงๆรวยๆ ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเลยเนาะค่ะเนาะ ถวาย ไฟส่องสว่างกะ ชีวิตในครอบครัวกะสิมีแต่แสงสว่างเนาะค่ะเนาะ อุ้ยท่านผู้ชม ลมคือแห้งแท้ ลมอย่างแรงเลย เอา
ลมกระโชกมาอย่างแรงเลยเจ๊ต่อย
อุ้ยแปลก
ครับ
นี่เนาะค่ะ
หลังจากกล่าว เมื่อกี้กล่าวบอก
นี่มากับทางช่องมาวิน
ปู่ขุนหาญว่ามี FC มีคุณป้าท่านไม่ให้เอ่ยชื่อนะครับ
แมนค่ะ
ลมยังกระโชกมากนะ
อุ้ย ลมแห้ง
มาถวายโซลาร์เซลล์ให้กับปู่ขุนหาญ ขอให้ คุณป้าเป็นสุขภาพแข็งแรงให้ชีวิตสดใสในหน้าที่การงานและครอบครัวให้เป็นเจริญรุ่งเรือง นี่กล่าว
เพิ่นถวายแสง
คำนี้เลยนะครับ
โซลาร์เซลล์
แมนคล้ายๆปู่ท่านรับรู้นะครับคล้ายๆปู่ท่านรับรู้แล้วก็ลมกระโชกมาเลยนะครับ
ส่องสว่าง แสดงว่าปู่เพิ่นรับรู้แล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุ แม่
ก็อนุโมทนาสาธุบุญอุ้ยยายวิน บ้านเลขที่ปู่คือหลุดออกเหลือแต่62
เหลือ62พวกวัวแปดหายไปไหน
8 8บ่มี8เสียเนาะค่ะท่านผู้ชม เหลือแต่62นี่เนาะค่ะ
จะได้เตรียมธูปเทียนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะพาป้าต๋อยมากราบไหว้ขอ
เลข 8บ่เห็น เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่ง
โชคเลขเด็ดกับปู่ขุนหาญต่องวดเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ยแต่ว่าขนคิงลุกไหม
ของงวดวันที่ 18 มกราคม พ.ศ.
เขามาในนี่ขนคิงลุกเลย
2568 นะครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมของ กราบไหว้
ไปเดี๋ยวตั้งกล้องเดี๋ยวก็ไป
บอกกล่าวปู่ก่อนเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
กราบไหว้บอกกล่าวครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
ครับผม
ช่องมาวิน Channel ด้วยค่ะ
ครับวันนี้ โอ้ยต่อย ดูเสียงอะไรนะครับเมื่อกี้
ปู่เพิ่นรับรู้อยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนนะครับ
นี่ขนาดตอนกลางวันนะเนี่ย
แต่ว่ามันเห็นว่าแปลกแปลกมากเลยเจ๊ต่อยมัน ที่ เดินเข้ามามาส่องดูไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็บอกกล่าวปู่ขุนหาญว่ามี FC คุณป้าท่านหนึ่งเพิ่นมอบให้ผมนะครับ นำไฟโซลาร์เซลล์มาติดให้มาถวายให้กับปู่ขุนหาญ2ดวงนะครับ
พร้อมเสา
พร้อมเสาแล้วก็ผมได้มาบอกกล่าวปู่ขุนหาญ ในขณะที่ผมกำลังบอกกล่าวลมกระโชกมาเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ลมกระโชกมาอย่างแรงเลย
ลมอย่างแรง
ทั้งที่ตอนเข้ามาใหม่ๆคือเงียบบ่มีลมเลยเด้ครับ แปลกมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้หลังจากนะครับ หลังจากนั้นลมก็สงบลง
สาธุเด้อนี่เนาะค่ะก็ได้นำขนม
นะครับวันนี้ก็จะได้มา นำขนมนะครับดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้ นะครับ
แม่นค่ะ
ปู่ขุนหาญเพื่อ มาตามต่อขอโชคลาภขอเลขเด็ด3 โตตรงๆ
ของงวดวันที่
นะครับ เอาเด็ดๆนะครับ3โตเน้นๆนะครับงวดนี้ ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2568นะครับ มื้อนี้ขอเลขธูปกับเลข หลวงไข่นะครับหรือหลวงปิงปองนะครับสองอย่างพ่อนะครับท่านผู้ชม
สาธุ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานก็ได้นำ
ไปนะครับเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวไปน้ำกันก่อนนะครับ
น้ำหวานมาถวายพร้อมทั้งขนมเนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นใจดีเพิ่นได้นำขนมมอบให้ลูกหลานเป็นสะพานบุญมาถวายให้กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดเนาะค่ะให้ปู่หยิบเลขถ่ายรางวัลที่1งวดวันที่16พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นี่หยิบออกมา3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุ
สาธุ
เอา
หยิบออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม
หยิบออกมาแล้วค่ะ ป้าต๋อยสิจุด ขออนุญาตจุดก่อนเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นหยิบก็ถือว่าปู่เพิ่นหยิบออกมาให้แล้ว ค่ะสาธุเด้อ คันปู่หยิบเลขธูปตัวนี้ออกมาให้แล้วก็ขอให้ เผยให้เห็น3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตลอดเลย
ปองแปงปองแปงอยู่ ปู่เพิ่นรับรู้แล้วล่ะ จุดธูปจุดเทียนให้ปู่กัน
ยาสูบหันยังบ่
บ่
ยาสูบก็เบิดผมก็ลืมเบิ่งนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวปู่ท่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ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 เด้อปู่ขุนหาญพร้อมด้วยน้องกุมารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ดอกไม้ธูปเทียน บูชาปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยน้องกุมารมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้นำขนมซึ่งมี FC คุณป้าเพิ่นซื้อมาฝากให้มาถวายปู่ขุนหาญพร้อมด้วยโซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์2ต้นมื้อนี้ก็ขอให้ปู่ขุนหาญได้รับคันรับแล้วก็ขอให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เพิ่นได้ฝากไปถวายสิ่งของฝากผ่านทางช่องมาวินมาให้ปู่ขุนหาญ ให้ชีวิตเพิ่นเจริญรุ่งเรือง ให้สุขภาพแข็งแรงคิดให้เพิ่นคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สดใสคือจังความแสงสว่างของหลอดไฟให้ครอบครัวเพิ่นเจริญรุ่งเรืองให้มีแต่แสงสว่างกิจการงานอะไรก็ขอให้สว่างบ่มีความมืดมัวมาบดบังขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเพิ่นวันนี้วันนี้ ลูกหลานก็จังได้มาหาปู่ขุนหาญมาถวายให้แล้วเพิ่นก็ได้ติดตั้งให้ปู่เรียบร้อยแล้ว ลูกหลานก็สิขอโชคขอลาภเลขเด็ดต่อของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ขอเน้นๆ3โตเข่าตรงๆเด้อปู่เอ้ยของเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆปังๆ เพื่อไปฝากไปตอน FC สุผู้สุคนที่กำลังรอชมรอติดตามรอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำสุผู้สุคนเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุ
นี่วิ่ง หน่วยหนึ่ง
ที่หนึ่งว่าอย่างร้อนออก มีลูกนี้อยู่ข้างนอกนะครับท่านผู้ชม หมายเลขเก่าเยอะไปอยู่ข้างนอก
หมายเลข 9
ลูกเดียว
ลูกปิงปองอยู่ด้านนอกลูกหนึ่งหมายเลข 9
นี่ใน นี่มีเก่าหน่วยหน่วยนี้มาใส่ซิปพอดี
หน่วยหนึ่ง
นะครับ
มื้อนี้ก็สิมาขอเลขปิงปองกับจุดเลขธูปสองอย่างแม่นบ่
แม่น ป้าต้อยเป็นนี่เดี๋ยวสิจับป้าต้อยเป็นผู้อันนี้
อ๋อ
สาธุเด้อปู่เอ้ย
สาธุ
เลขถ่ายแล้วที่หนึ่งสิเข้าตัวใดก็ขอให้ลูกหลาน ไอ้จับได้ ทั้ง3ตัวเด้อปู่เอ้ย
ให้ปู่หยิบใส่มือเลย
ปังๆสาธุ
ปู่หยิบใส่มือเลย
ลูกแรกนะครับ เอ้า ลูกที่ป้อนเข้าไปว่าหันเยอะต่อย
เอา หมายเลข9
หมายเลข9นะครับ ลูกที่กระเด็นออกมาอยู่ด้านนอกลูกเดียว เพิ่งออกใส่ไปเมื่อกี้นะครับให้มันครบ10ลูก ยังหยิบออกมาได้อีกเฉยเลย
เอา เดี๋ยว
ใบที่2
ลูกที่สอง
หมายเลข1ครับ
91
91ครับ
91หรือ61ไข่ใบที่สาม
เอา ขนาดคนเย่ต่อยคนเด่น
ค้นแล้ว
ได้เลข1อีกครับ911นะครับ
อ้าว911เนาะค่ะท่านผู้ชมหรือว่า 977
ตามนั้นนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
1กับ 7พี่น้องกัน สาธุ
ทางช่องก็
แสดงว่าคนขนาดคนแล้วก็ยังหยิบจกลงไปก็ยังถือหมายเลขหนึ่งคือเก่า
แมน ก็หาแนวทางนะครับแล้วก็ สนับสนุนเกี่ยวกับ
911
เลขลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปด้วยกันนะครับว่า ปู่คนชัยตัวใดนะครับ ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ แดดอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมแดดแห้ง
แดดแรง โอ้ตอนเขามาแรกๆเงียบได้บ่มีลมเลยเจ๊ต่อย
แม่นค่ะ
ตอนที่เขามาอธิษฐานบอกปู่คนนั้นลมกระโชก บ่ฮู้ว่าลมมาอะไรจังไดนะครับ แล้วทีนี้ตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่นะครับ ถือว่าเป็นบารมีปู่ นะครับ
แสดงว่ามีผู้มาหาปู่มาขอโชคขอลาภอยู่เรื่อยๆตั้งแต่เช้ายันสายเนาะค่ะนี่มีขันดอกไม้ขันนี่มาหาปู่
ปู่ขุนหาญกับปู่ขุนหาญเอ้ยก็แบ่งขนมให้น้องกุมารกินน้ำเด้อนี่น้องกุมาร
บริวารเพิ่น
น้องกุมารผมก็มีของเล่นหลากหลาย FC ก็เลยซื้อมาถวายเพิ่น หน้าตามันยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเจ๊ต่อย ปู่ขุนหาญ
เพิ่นผู้ใหญ่เห็นบ่มางวดก่อนนั่น ข้อยเห็นผู้ใหญ่ๆดำๆย่างผ่านนี่ย่างไปทางนี่
เพิ่นสิอยู่นี่ไหนกลางค่ำกลางคืน
แสดงว่าปู่เพิ่น อยากให้ลูกให้หลาน อ๋อควันธูปเข้าตา เลขธูปใหม่ได้2 โตแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
เดี๋ยว
ธูปนี้ผม <coughs> ได้นำมาเองนะครับ นำมาจุดเอง
แม่นค่ะเพราะว่าธูปปู่ มีแต่เลข2 ตัว
เพิ่น
มี2 ตัว
ก็บ่ฮู้คือกันว่ามี2หรือมี3ตัวมันก็สิอยู่ปะปนกันมั้งหรือจั่งใด
เพราะว่าเห็นจุดอยู่นี่มีแต่2 ตัว
บ่ นะครับ แต่ด้านนี้ก็มี3ตัวอยู่ได้เจ๊ต่อยนี่
แล้วแต่ผู้สิหยิบถูกหยิบผิดหยิบถูกบ่หยิบถูกแล้วแต่ปู่เพิ่นสิให้ตัวใด แต่ว่าโชคดวงแต่ละคนก็บ่คือกันล่ะเนาะ
แม่น
ผู้เพิ่นมีดวงมีโชคเพิ่นก็มาหาปู่ขอปู่ก็ได้ ปั๊บ แต่ว่า ถ้าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
เพิ่นมักเที่ยวต่างประเทศ
ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างแม่นเลย
นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไหม้ได้ไป2ตัวแล้วนะครับตัวที่3กำลังไหม้อยู่นะครับ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวเอากล้อง มาเบิ่งไกลๆนำกันนะครับท่านผู้ชมเลขธูปไหม้ใกล้สิเบิดแล้ว
แม่นค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปแต่ว่าเลขธูปไหม้ได้2 ตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้นำ ขนมมาถวายปู่ขุนหาญนำเนาะค่ะเนาะ ได้นำขนมเป็นน้ำหวานขนม น้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายกับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะท่านผู้ชมพร้อมทั้งขันหาดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้ปู่
นะครับไม่ใกล้จะหมดแล้วตัวที่3
นี่เนาะค่ะ ก็ขอบพระคุณ FC ที่ มีจิต ศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับขนม
ได้นำขนมมาถวาย
อ๋อนี่ครับขนมอยู่ด้านนี้นะครับ
นะคะสาธุเด้
ที่
อ
FC เป็น
ปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลาน
ซื้อให้มาถวายนะครับ
มาหาปู่มาขอเลขเด็ดนำปู่
นี่ครับ เลขธูปไหม้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
หวังว่าปู่สิให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้าน มื้อนี้ป้าต๋อยกับมาวินเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะเชื่อมไปให้กับ FC ทางบ้าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่
895 นะครับ เสียงยังไงต่อย
อยู่เทิงหลังคา
อยู่บนหลังคานะครับเมื่อกี้
แม่นค่ะอยู่บนหลังคา สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้หูแก้วตาทิพย์มื้อนี้ลูกในบ้านหวานในสวนปู่ล่ะ
895นะครับสำหรับตัวเลขเลขธูปไหม้หมดแล้วนะครับทั้ง3ตัว เลขสวยมากนะครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับด้วยบารมีปู่ขุนหาญ
มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
นำโชคลาภไปให้กับ FC นะครับ
มื้อนี้ก็มาขอเลขธูปกับเลข
การจะเปิดโชคเปิดดวงเปิด
ปิงปองเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ
ชะตา
เลขธูปที่มาขอ
ให้เพิ่น ได้รับทรัพย์รับโชคสุขุสุขคนเด้อ3ตัวตรงๆ แตกปังๆโหลดเด้อปู่เอ้ยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นี้
เลขธูปที่ได้
สาธุสาธุสาธุ
895 895 หรือ 865 เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็หาแนวทางไปเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อกับการมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ด้วยการศึกษานะครับ ก็จะมีดำแดงก่อน
เนาะค่ะ สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวง ให้กับ FC ทางบ้าน ที่เพิ่นรับชมรับเบิงทางช่องป้าต๋อยอยู่ขณะนี้ก็ขอให้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งได้โชคได้ลาภนำปู่แล้วเพิ่นสิได้รู้ว่าปู่ขุนหาญอยู่หม่องใดอยู่ไสเนาะค่ะ ค่ะสำหรับปู่ขุนหาญนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยู่ที่บ้านดอนขาม ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ FC ท่านใดที่ต้องการได้สิเดินทางมาโดยตัวเอง มากราบไหว้ขอพรเพิ่นก็มาได้เนาะค่ะ สาธุเด้อปังๆเด้อปู่มาขอโชคขอลาภมาของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ขอให้เฮงๆรวยๆกันสุขุสุคนเด้อมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขปิงปองเนาะค่ะ เลขปิงปองมาวินเพิ่นก็ล้วงได้ 911 เนาะค่ะ เลขธูปกับ 895 ขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปแล้วนะครับ
แม่นค่ะ
ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
นี่เนาะค่ะ บริวารของปู่ นี่ มาตอนกลางวันเนาะค่ะ ตอนกลางวันก็ถือว่าธรรมดาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาตอนกลางคืนท่านผู้ชมเอ้ย บริวารที่เพิ่นได้ยืนเรียงแถวกันอยู่นี่ เหลียวมาเบิ่งนี่คือจั่งมีชีวิตชีวาเนาะค่ะ ถ้ามาตอนกลางคืนเด้ แต่ว่ามาตอนกลางวันก็เหมือนธรรมดาทั่วไป แต่มาตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เหมือนเพิ่นมีชีวิตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม กับการมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ นี่กะสิได้กราบลาปู่ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆ กันแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานหลายๆ ท่านเนาะค่ะ ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ค่ะ กะสำหรับมื้อนี้วันนี้ ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ มาวิน Channel กะสิขอโตลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ